สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะ
วันนี้เรานะครับ พร้อมกับพี่อนุวัฒน์นะครับ ได้น้ำคนละแพ็คนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ สถานที่ดำนากันของอ่าอ้าว แตกแล้ว ยังไม่ทันถึงเลยน้ำแตกแล้ว นี่นะครับแพ็คน้ำแตกนะครับ อ้าว โอ้โห เดินแค่นี้ยังหอบเลยนะครับ ทีแรกว่าจะเอาแผงมาด้วยนะ ก็เห็นท่าไม่ดีเอา รีบเอาแผงกลับรถเลย โอ้โหนี่ครับ ต้นกล้าที่ถอนกันเมื่อวานนี้นะครับนี่
ถึงยังไงก็เป็นร่มเงาให้ลูกหลาน
โอ้โอ้โอ้ อ้าว น้ำแตกน้ำแตก น้ำแตกน้ำแตก
ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยลูกสาวนี่ยังไม่
โอ้ มันเหมือนแกล้งคนขยันเลยเนี่ย
มาหมด มาหมดแล้วบ่นี่
ฮะ
มาหมดแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้สิหมดแล้ว นี่ครับ นี่คือผู้ใหญ่มนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่มนมาดำนานะครับ
ลุงมน ผู้ใหญ่นิ่มนี่น้ำแตกเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เอาน้ำมาให้ลูกสาวหน่อยพี่เลย
เอาโยนลงไปเลยเอาบอสเนี่ย
นิวเอาชาเย็นหรือนมเย็นยา
เสียโลด
ยา มันถึงดังเพิ่นเราก็สิเสีย
ยังไม่มีดั้งอยู่นะลุงมน
เออเจ้าสิได้เสียเงินสามแสนค่าเฮ็ดดังนี่แหละ
ไปกลับไปเอากับข้าวกินข้าวก่อนเด้อ
เอา
อ้าว
ห้าโมงแล้ว
น้องไหน หนูน่ะน้องเหรอ ไม่เขาหมดกรรมนี้ใกล้แล้ว
เหลือเหลือเหลือนะงานนี่งานเดียวบ่
อย่างนี้
แล้วก็อยู่บ้านใส่
นู่นเลยป่ายาง
ห่วย หลายตัวนี่แม่
ฮะ ไม่หลาย
กินไหน อุ้ยไปกินส่วนอย่าง
นู่นสวนยางนู่นร่มๆพุ่นน่ะ
อยู่ตากแดดแค่ยัง
เออลุงอ่าปูสาดไว้ให้ย่างดี
พูดแล้วบอก
ปูแล้ว
คือสลัด
สาดหญ้า
<laughs> มันคือเฮ็ดแตกแล้วน้ำ
โอ้ยหิวมากเลยไอ้
ถ้าหิวมาเฮ็ดหยังมันหลาย
จังว่า ก็ฮู้ว่าสิไปกินอยู่พุ่นก็บ่หิวมากดอก
ฮุบไปใส่รถไถ
อ้าว
โอ้มีครบทุกคนเลยนะครับ อยู่นี่นะครับ
พี่เอามาใส่เสื้อเขา
ครบทุกคนเลยนะ อยู่นี่หมดเลยนะครับผม
มันก็พ่อดำอยู่แล้วน้องนิวเนาะ
ลุงมนผมไปเอากับข้าวก่อนเด้อ
ครับครับครับอยู่บ้านนะบ่
ค่ะ
เอารถยังไป
รถยนต์
เอามันออกขั้นใด ออกได้บ่
มาแต่ห้วนพุ่นเด้
ขับมอไซค์ไปอ๋อเห็นรถเห็นจอดจอดอยู่หันอยู่
หามองอยู่นะทำไร
แต่น้องไม่นุ่งเดี๋ยวจะนุ่งให้
มาทำไมมาแล้วไม่ลงน้ำ
เอาลงวันนี้วันนี้พร้อมพร้อมพร้อม
เกะกะ
พร้อม
ขายแต่หวย
ใครเข้ามานะ ใครเข้ามา
พี่นิสา
รองเท้าไปไหน
เออเสียก่อน
รองเท้าไปไหน รองเท้าหาย
โอ้โหกัปตันทุ่นทุมสร้างเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ไซมองไดนาของลุงม่นนะ
หมดนี่เลยไว้ให้ลุงมนนี่
ลุงมนน่ะฟังนั้น
มองไดมองไดมองของลุงม่นลงนะมองไดโอ้มองนี่บ่มองลุงม่นดำแล้วนะ
บ่แม่น
นี่บ่
มองเป็นแปลนพูด
<laughs> โอ้
นู่นนะครับลุงพลก็ดำอยู่ที่โน่นนะครับ
นี่นะถ้าดำนานะลุงเนี่ยที่ลุงพลยังดำช้านะเนี่ยถ้าเจอลุงมนเนี่ยเร็วกว่านี้อีก
ใกล้จะเสร็จเสร็จนี่ไปไหนอ่ะ เสร็จนี่
ไปนู่นข้ามไปนู่น
มีมีอีกสองสองไห่ครับ
นู่นนู่นนู่น
ประมาณนี้ สองไห่ก็เสร็จแล้ว วันนี้ถ้าไม่เสร็จเราไม่เลิกตั้งตั้งเป้าไว้แล้ว
โอ้โห
กัปตันบอกไม่เสร็จไม่เลิก
งานเมื่อคืนยังสาม
กัปตันหันหน้ามาหน่อยดิว่าอะไรนะ
ไม่เสร็จไม่เลิกครับวันนี้นาแม่ผู้ใหญ่ครับ
ฮะ
ครับผม
กัปตัน confirm แล้ว
confirm ครับ ถ้าเสร็จเที่ยงคืนก็นู่นแหละ
เราเที่ยงคืนก็เที่ยงคืนเราถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกันครับ
ครับ เอาละวะดีนะที่ลุงมนเตรียมผ้าห่มมาด้วยวันนี้
กัปตันกลับบ้านกี่ทุ่ม
เมื่อคืนนะครับครับ
ไปไปตั้งแต่ไปตั้งแต่เขาระดมถอนกล้าแล้ว
นึกว่าอยู่สี่ทุ่ม
ไม่สี่โมงผมก็กลับแล้วเมื่อวาน
พอดีภรรยาโทรตามใช่ไหม
หรือว่าวันนี้ตั้งเป้าไว้แล้วแหละ
ถ้าไม่เสร็จไม่กลับ
ไม่เสร็จไม่กลับ
ครับวันนี้ไม่เสร็จไม่กลับนะ
นี่นะครับก็คือ ก็คือมิตรภาพของพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ของเรานะครับผม
ตามมากัก กักตาชาญแล้วไม่ให้ตาชาญออกแล้ว ตาชาญจะติดอยู่ในนั้น
มิตรภาพของอ่าเรายูทูบเบอร์ของเรานะครับ
กว่า
มันก็จะเป็นในมุมมองอย่างนี้แหละครับก็คือรู้สึกว่าจะอบอุ่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ากินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวคงจะลงกันอีก ชุดใหญ่นั่นแหละครับ
ในสมองอยู่ไหนเนาะ
นี่นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศของเรานะครับบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับผมเรายูทูบเบอร์ก็มาพร้อมใจกันนะครับ
ถ้าผมเป็นลุงมนผมจัดแล้วเนี่ยสักมัดสอง
อะไรนะเอาอีกทีนึง
ถ้าผมเป็นลุงมนผมจัดแล้ว
แต่นี่เป็นกัปตัน
เป็นผม
นี่เสียดายจัง
เฮ้ยลุงมนต้องจัดแล้วแหละสักมัดสองมัดก็ยังดี
เฮ้ยกล้าเขาจะตาย
ไม่ตายหรอก แม่ผู้ใหญ่กินดี สงสารพี่มานาดิแกปวดหลังหน่อยแกลงไปดำ
อีกฝั่งนู้นนะครับมีแต่เสียงนะครับแรงไม่ออกนะครับฝั่งนู้นครับ เสียงดังเฉยๆแรงไม่ออกนะครับ
เขาจะเล่นเอสคิดนะครับ
ว่าว่าว่าแม่นบ่
คิดเดินหนีนะครับ
สถานการณ์เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
เอสชิดเริ่มระแวงครับ
อ้าวอ้าวตุ้มตุ้มตามดักแล้วนะครับโน่นตุ้มตามไล่ดักแล้วครับ
เอฟ ซี บอกว่าขึ้นมาบวก
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวโอ้เจอเข่าเลย
เอ้าเจอเขาแล้ว เอ้า
เจอเข่าก่อนเลย
ตามมันเกิดอะไรขึ้น
เจอทีบบ่
เจอเข่าจุกเลย
เขายกเข่าใส่
โดนตลบหลังกันแล้วครับงานนี้ นู่น พี่ตูมตามจะจัดการเอสชิดครับเอสชิด ใส่เข่าไปแล้วครับ หงายท้องไปแล้วครับ กำลังเจรจาอยู่ครับ กำลังโทรหาประกันกันอยู่
มีแตกไหมมีแตกไหม
ไหมเอ็นตาซินไม่แจกนะ
แอนตาซินแจกหรือเปล่าแอนตาซินอ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสนุกเฮฮาตามภาษาเรายูทูบเบอร์ของสายลุงพลกันนะครับ โอเคนะครับโชคดีและสวัสดีครับ